เช้าวันพุธ ว๊อกเมื่อวาน พูดจาไม่รู้เรื่องขั้นสุดยอด <laughs> ลองตัดแล้วอย่างงง รู้เลยว่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องก็ จะพยายาม ค่อยๆพัฒนาตัวเองในการเล่าเรื่องพัฒนาไปเรื่อยๆ ลองดูดูกันไปนะครับ ทุกครั้งที่ไม่ได้ปั่นจักรยานมาอาจจะเจอ คนถามว่า วันนี้ไม่ปั่นจักรยานมาเหรอ เขาคงเห็นทุกวันนะ โอ้อะไรอ่ะ
เต็มเต็ม
ของใครอ่ะ
อันเนี้ยเต็มเต็มเลย ไม่ใช่ทุเรียนนะแป้ง
ยีช็อกโกแลตเย่ ต้องรออัปเดตโปรแกรมอีก ใครเอาแมวมาฝาก
น้องบอกว่าไปญี่ปุ่นมาก็เลยเอาแมวมาฝาก
ใครไปญี่ปุ่นมา
เนี่ยแมวหน้ายักษ์
<laughs> ไอ้เหี้ยแมวคอตกแล้วพี่ ข้าว เข้ามาแล้วเย็นตาโฟนะ วันนี้เราสั่งข้าวมากินที่ออฟฟิศแต่ว่าเดี๋ยวก็จะออกไปกินที่ร้านกาแฟอยู่ดี แมวกินอะไรอ่ะ ทำไมกินข้าวแห้งขนาดนั้นน่ะ มานี่มานี่ แบ่งให้ มึงเป็นใครวะมาอีกแล้ว
อ้าวมาอีกแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้ถอยหลังมาตั้งกล้อง <laughs> เกี่ยวสายขาดเลย ทำไมสาย เอช ดี เอ้ยสายมินิมันขาดง่ายขนาดนี้ ขอโทษครับพี่ โอ้โหทำของพังอีกแล้วครับ เสียใจอะทำไมผมชอบทำข้าวของพังวะพี่ เอ่อ ไออ๋อตัวโปรโมเราลงเมื่อวานแล้วเนาะ ฝ่ายแดงขุนเข่าวิถีโค้งเดินหน้าบุกขยี้ ปล้ำเสียบรัดแทง เขาคือก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว ชอบชื่อนี้มากเลยอะ <laughs> ไอ้เขี้ยมพันโหดแดนอีสาน คลุกวงในปล้ำแทง จับตีโยนเข่าดับวิญญาณสายมหาโหดหมัดยาสลบโป้งเดียวหลับ
แมวจากเซเลอร์มูน
สู้ๆนะอามผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมียว เมียว ให้หน่อย ให้หน่อยดี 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 ไม่เล่นก็ได้วะ